คราวนี้เราก็จะมาตำส้มตำกันนะครับ
ครกใหญ่จ้ะ
โจ๊ะโจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าย อันนี้ลำดับแรก
พริกกระเทียม
นี่พริก เทเลย
ไม่มีขาไม่มีขา ตาม
โจ๊ะโจ๊ะ ว้าย
ตำไม่แรงเลยดิเพราะมันไม่สะเทือน ว่าของเขาสะเทือนไหม
โจ๊ะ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 
แหลกยังคะ มันไม่แหลกไอ้พริกยังเป็นเม็ดอยู่เลย
โจ๊ะโจ๊ะ โอเคน่าจะได้แตกแล้วล่ะ
อืมแหลกแล้ว ใส่แล้วก็จะใส่มะเขือเทศ
นี่เป็นไง
กับมะกอกกับมะกอกกับมะกอก มะกอก
อันนี้คือใส่ไปเลย
รู้จักบ่ ใส่ลงไปเลย
อุ้ยหกหกเออ อาริกาโตโยเซมา
ตามให้มัน กดให้มันนิ่มๆเลย
น้ำกระเด็น
กดให้มันนิ่มๆอ่ะ ตามเลย ให้มะเขือเทศนิ่มๆ
อืมมะเขือเทศเยอะๆอย่างเงี้ยแหละชอบโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะคะโจ๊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 ะ ต่อไปแล้วก็จะใส่นาวจะนะจ๊ะ
อืมใส่มะนาว
อืม อือ
ใส่ซีกเดียวก่อน
อือ
ใส่ปลาร้า
กลัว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 
ตำแรงไม่ได้นะเดี๋ยวมันกระเด็น
เราจะมาแบบตำคนๆกันนะจ๊ะ อือ
อย่าเพิ่ง
น่าจะอร่อยแน่นอน เจาะเจาะเจาะนะครับทุกคนนี่นี่เจาะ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 นั่นนะครับ
กี่นาทีแล้ว
โจ๊ะโจ๊ะ
โอมหายไปไหนนะ
แห่อยู่นี่เอง
อ่าเดี๋ยวจะใส่มะละกอแล้วค่ะมะละกอปึ๊บนี่ ใส่หมดเลย
นี่ โห น่ากินมาก
อืม
ตำโจ๊ะโจ๊ะ
ตะแคงให้ค่ะ
นี่เองโจ๊ะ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 นะครับ ตำโจ๊ะโจ๊ะนะครับ ต้องตำแรงๆนะครับมันมันจะไม่อร่อยถ้าตำแรงมันจะไม่อร่อยนะ
หก เอาค่ะ
ยั่วๆนะครับนี่เป็นไงน่ากินมากนี่ดูดูดู นี่โอ้ นี่ครับสุดหล่อคนนี้เขาตำส้มตำได้เก่งมาก
อาค่ะกินส้มตำ
มาเราก็จะมาเทนะ
โอ้
ว้า
ตักไม่ต้องเยอะน่ะ
นี่โอ้ ดูเยอะเกินไปนะ
อืมพอแบบ เออ
อ่ะ
ชิมกันอ่ะชิมให้ดูชิมให้ ลูกค้าดูดิชิม
ใช้มือเลยนะขออนุญาตใช้มือเลยนะจ๊ะ
เอาใช้มือเลย อืมแซ่บแซ่บ สามนาทีกว่าแล้วเนี่ย
แซ่บอีหลี
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับอร่อยมาก
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ ปีใหม่นี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับบ๊ายบาย